สาระ 2 นาที กับคณะสภานักเรียน โรงเรียนบ้านหน้าควนลัง ราษฎร์สามัคคี วันนี้ทีมงานสภานักเรียน โรงเรียนบ้านหน้าควนลัง ราษฎร์สามัคคี ประจำปีพุทธศักราช 2563 จะมาสาธิตวิธีการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งประธานสภานักเรียน ประจำปี 2564 ของโรงเรียนบ้านหน้าควนลัง ราษฎร์สามัคคีกันค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งบริเวณที่ปิดประกาศ ขั้นตอนที่ 2 เมื่อตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง แล้วให้ผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งรับบัตรเลือกตั้งณจุดรับบัตรเพื่อลงคะแนนเสียงค่ะ ขั้นตอนที่ 3 เข้าคูหาเพื่อลงคะแนนเสียง ณ คูหาทางที่โรงเรียนกำหนด โดยลงคะแนนเสียงเพียงเบอร์เดียว ขั้นตอนที่ 4 พับบัตรเลือกตั้ง และออกจากคูหา เพื่อหย่อนบัตรเลือกตั้งลงในหีบลงคะแนนเสียง ขั้นตอนที่ 5 เดินออกจากบริเวณการเลือกตั้งตามทางที่โรงเรียนกำหนด เรามาดูตัวอย่างของบัตรเลือกตั้งกันค่ะ บัตรเลือกตั้งประธานสภานักเรียน โรงเรียนบ้านหน้าควนลังราษฎร์สามัคคี ให้ทำเครื่องหมายกากบาทภายในช่องทำเครื่องหมายเพียงช่องเดียวเท่านั้น ถ้าไม่ประสงค์ลงคะแนนให้แก่พรรคใดเลย ให้ทำเครื่องหมายกากบาทลงในช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างค่ะ อย่าลืมนะคะ เข้าคูหากาเบอร์เดียว สำหรับวันนี้สาระ 2 นาที กับคณะสภานักเรียน โรงเรียนบ้านหน้าควนลัง ราษฎร์สามัคคี ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ